วัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ เตรียมตัวเดินทางไปบ้านแพงครับ มื้อนี้ช่วงเที่ยงมีนัด ประเพณีสงกรานต์ที่ ที่เพิ่นเคยจัดทุกปีแล้วครับ ไปบ้านแพงก่อนแล้วก็รอบค่ำก็สิไปสงกรานต์อยู่หลังเวทีอีกรอบหนึ่งครับ อยู่วาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม สงกรานต์ปีนี้ก็เริ่มขึ้นแล้ว เออบ่ฮู้ว่าเสื้อผู้ใด เอาอยู่บ่มื้อนี้อาจจะปีนี้อาจจะเรียนเรียนศรีสะเกษแล้วเรียนสารคาม แล้วก็สิได้ไปเรียนอยู่ชัยภูมิต่อครับบ้านพ่อนนท์
ถ้าว่ามีตั้งสี่คณะติพ่อ
ลำสารคามแล้วก็ไปลำอยู่
เดี๋ยวแป๊บนึง
ชัยภูมิแล้วก็กลับมาสารคามครับ แล้วก็จะกลับมาศรีสะเกษวันที่สิบหกเมษายนมื้อนี้
ใช่เลย
อบไก่ไปกินนำพร้อม อบไอ้น้ำใส่เต็มถุงเลยครับ
อิหยัง
ไก่ ตักจากหม้อใส่ถุงเลยเฮ็ดแต่เช้าๆไก่บ้าน อากาศร้อนครับ สงกรานต์พอดีแหละครับ อากาศร้อนๆเล่นน้ำหลายจุดหลายหม้องก็เดินทางมาถึงบ้าน บางคนก็ยังบ่ทันฮอดครับ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัย กลับมาเที่ยวบ้านพักผ่อนในช่วงวันหยุดยาวครับ ปีใหม่ไทย สงกรานต์เอาไปใส่
เอาเอาสิบบาทอืม
ตอนนี้ก็แปดโมงครับ สามชั่วโมงกว่าๆก็ถึงครับ สองร้อยเจ็ดสิบกิโล เกือบสามร้อยโลครับบรรยากาศกำลังดีครับ เตรียมตัวเดินทาง เอ้า เดี๋ยวกระเป๋าใหญ่มาไว้นี่เดี๋ยวขึ้นให้
เอาถึงอีกพอถ่ายคลิปไปโหลด
นี่สิหนัก
บ่ห้ามบ่ได้นะบ่ได้ไปหลายตัวค่ะสี่ตัว
ไปแค่สามมื้อ สามมื้อกลับมาศรีสะเกษคือเก่าครับ แม่น้อยบ่ได้ไปนำครับ หมอนัด วันที่เท่าใด สิบหก วันที่สิบหกครับ หมอนัด ไปสามมื้อก็กลับละ โอ้ย ร้อนแต่เช้ามื้อนี้ เหงื่อไหล พ่อนนท์ไปแต่เมื่อคืนนี้ล่ะ แวะไปเบิ่งลำเพลินโชว์ ก็เลยแวะออกไปเลย เมื่อคืน สำหรับมื้อแลงก็เสื้อก็มีคือเก่าครับ เสื้อมีจำหน่ายหน้าเวทีครับ ผู้ใดได้ผู้ใดอยากได้เสื้อก็มาเลือกได้เลยครับ สีใดไซส์ใดก็มาเลือกพร้อมลายเซ็นได้เลยครับ
หาแม่เนี่ย
อย่าลืมปิดแอร์ข้างบนเด้อ
ปิดแล้ว
ม่านข้างนี้คือบ่เห็นปิดบ่ครับ
อ่า
ม่านให้มันสนิทนะมันจึงเย็น
เอาพี่บอลเดี๋ยวเอาใส่แล้วลงมาตอนนี้มันอยู่อัพ
มีเสบียงไปนำพร้อมครับมื้อนี้ เมนูเด็ด อบไก่บ้าน ไก่ใต้น้ำ
โอ้คือลมแท้
ลมอยู่แต่แดด
แดดกับบ่ฮ้อนเด้พ่อเอก
เดี๋ยวไปรับแองจี้ก็ออกไปเลยครับ
รับแองจี้พ่อชิตาบ่ตื่น
ปีใหม่ไทยวันสงกรานต์ขอให้ พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ร่ำร่ำรวยๆสุขคนครับ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมา เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย มันๆเฮงๆครับ
นี่เด้บีสีแดงเห็นไหม
เสร็จแล้วบ่ ทุกๆปีเพิ่นก็จะ ถ้าจำบ่ผิดก็วันที่สิบสามครับ เพิ่นจะ รดน้ำผู้หลักผู้ใหญ่ รดน้ำดำหัวประเพณี ทางบ้านแพงครับ ปีที่แล้วก็ไปวันที่สิบสาม ประตูนั้นล็อกบ่ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนครับ ฝากพี่น้องติดตามหน่อยเด้อครับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ มื้อละคลิปสองคลิป
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วบ่
นี่
เรียบร้อยแล้วก็สิได้ออกเดินทางครับ ถึงพุ่นก็ เที่ยงครับ น่าจะเที่ยง เพิ่นนัดเที่ยง ขอบคุณทุกกำลังใจ บรรยากาศแดดเลยครับ โอ้ ดอกทานตะวันกำลังออก ครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้ร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงสุขสุขคนครับ สวัสดีครับ